ไม่เสร็จ เฮ้ย เคยเคยกด เคยกด โอเค แป๊บนะ แชทวันนี้มีเสียงฝนหน่อยนะ เออวันนี้มีเสียงฝนหน่อยนะแชท ไฮขอบคุณครับ เสียงฝนดังมาก แก้ไม่ได้ฮะ ดังมวก ดังดังมาก ดังเวอร์เดี๋ยวขยับขยับขยับ chat box ก่อน ให้มันอยู่ประมาณนี้ อ่า <laughs> วันนี้อาจจะมาคุยแต่คนดูหรือไม่ก็จะเล่นเกมสัก บางเกมนะ ต้องรอดูก่อน โอ้ เสียง เสียงฝนมันดังจังวะ เออ คิดถึงเออคิดถึง โอเค คิดถึง อืม แป๊บนะ อืม โอ้ย คอมรวน คอมรวน Yo yo Skibidi Toilet Yo yo Skibidi Toilet โอ้ yo ครับ yo เลย yo yo แชทโย Skibidi Toilet มันโชว์ใน Streamlabs เพิ่งเห็น จีมาโยโย่ Skibidi Toilet คุณจะมาโยโย่ Skibidi Toilet ตอนนี้ มัน คุณจะมาโยโย่ Skibidi Toilet อะไรตอนนี้ โยโย่โยโย่เข้าไปโยเข้าไปอะจังหวะเนี้ยโยเข้าไปอะ แชทเสียงฝนเยอะเลยนะบอกอีกที โอเค เอ่อ อุ้ย เอาคนดูสอง ก็อืมปกติไม่ได้แย่อะไร อืม อ่าฮะ ตอนนั้นทุกคนเดี๋ยวแป๊บนะแชทเดี๋ยวเปลี่ยนห้องดูกัน ห้องนี้มันไอ้นี่ เปลี่ยนแชท อ่าโอเค มันต้องเปิดไมค์พูดดิถ้ามีใครเข้ามานี่คือแบบ <laughs> เมื่อยวะเนี่ย อึ๊บ อุ้ย เอ่อ ดูเหลือหนึ่งดูเลยใครดู แป๊บนะ ทำไงวะ โอเค โอเค โอ โอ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  อี อาร์ อี อาร์ อี อาร์ อี อี อาร์ โอ อาร์ อี อาร์ อาร์ แป๊บนะแชท มีใครดูอยู่ไหมวะ หนึ่ง เป็นคนดูที่น่าเชื่อใจที่สุดแล้วมั้ง E R E O E R เงียบ น่าจะแบบนะ อะไรตอนนี้จะดีมั้งวะ อืมระหว่างนี้อาจจะเงียบแล้วนะแชท รอ ห้าปี เฮ้ย อย่างวะเฮ้ยมาจากไสเนี่ย
เนี่ยน่าเนี่ย
อะไรอยู่เฮ้ย มันมันหลอนเฮ้ยผีโลกวิญญาณหลอน
อืมฟรีหลอกวิญญาณหลอน
จะมาจากไสเนี่ย
โอเคแค่มาคุยแค่แป๊บเดียวนะแค่ว่าทดสอบว่าไลฟ์มันมันนั้นได้เปล่า
มันมันก็ปกตินะ
โอเคเอาไปงั้นไปละไป
โอเค ไปละ อยู่ดีๆเข้ามาเฉยเลย เออ อยู่ดีๆก็เข้ามานั่นแหละแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดโหวตไว้ก่อนเลยเผื่อคนที่เข้ามาเปิดโหวตได้ไหมวะ แสดงหน้าต่างแชท ทำไงวะ อ๋อจำเออจำได้ละ อะไรดีวะ เฮ้อ โหวตรออยู่นะครับ E R R E R E R E R O E R E O E R E R E R E ดู คนดูไลฟ์สองคนทุกคน โอ้คนดูไลฟ์เนี่ยแบบ ใครดูไลฟ์นี่จะเป็นพวกคุณอย่างมาก เพราะช่วงนี้ไลฟ์ไม่เคยมีคนดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่ค่อยว่าง เออใครไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยไลฟ์คนก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่มันก็แจ้งเตือนอยู่ในดิสนะ ใครใครอยากคาดิสเข้ามาได้เลยนะคะนะ เดี๋ยวเปลี่ยนลิงก์ก่อน มันเปลี่ยนไม่ได้มัน เออเปลี่ยนหมดสตรี เออจริงดิ เฮ้ย เตะเคสคอมเล่นระเบิดตู้มไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าอย่าเป็นเยี่ยงอย่าง เดี๋ยวนี้ผมเตะนี่คือแบบ คือ อย่าอย่าอย่าทำนะแต่อันนี้ผมทำได้เชี่ยวชาญ อ่ะ อือหือ คุยกับคนดูยังไงดีวะคนดูไม่ชัด เตะรอคนดูฮะ หวังว่าจะไม่ระเบิดนะ <laughs> คิดได้ยังไง เลยสามคนแล้วเว้ย สามคนแล้ว ใครมาดูอะไรใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะนะ ใครอะไรใหม่ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ระหว่างนี้ฉันก็ใครจะเข้า Discord ก็เข้าได้นะนะ อุ้ย ไม่เกือบไปรอด อย่าเพิ่งกินดีกว่าเอาเหลือหนึ่ง วันนี้ไลฟ์ไม่นานแน่นอน มันยังไลฟ์ไม่ถึง มันยังมันไลฟ์มาแค่สี่สิบสี่นาทีเองเนี่ย วันนี้มาไลฟ์คุยกับคนดูเฉยๆนะครับนะ เพราะว่าที่ไม่ลงคลิป เพราะว่าทำการ์ตูนอยู่ การ์ตูนทำยาก เข้าใจด้วยนะฮะนะ การ์ตูนทำยาก โอเค แบบมันมีภาพ spoil เกี่ยวกับการ์ตูนไหมวะ ไม่น่ามี หิวเว้ย ต้องกิน ไม่งั้นอยู่ไม่รอด อือหือ ขมว่ะ ตามตรงนะ ขม จะหากินนะ เออ หากินก็ดีนะมันอยู่เซเว่น ข้าวปั้น อืม อร่อย ฮะ หึ ตอนนี้ดู Facebook อยู่ นะครับ เราเล่นแบบใหม่ โอ้โห โอ้ยเฮ้ย อาหารหล่นแบบนี้กินบ่ได้ฮะ แต่มันหล่นแค่โต๊ะนะ กินได้ อืม โอ้โห โอเค ถ้าไม่มีคนดูแล้วก็ขอจบไปนะนะ เอาคืนไอ้พวกดูย้อนหลังด้วย ไอ้พวกคนดูย้อนหลังนี่แม่งก็ยังไงอะดูเยอะดูแยะเนาะเออ ดูเยอะดูแยะ เออเป็นไงกูจบไลฟ์จบ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะ